สวัสดีตอนเช้าเจ้าค่ะ หลังจากได้รับคูปองอาหารตั้งแต่เมื่อวานแล้วน้องยังมาทานข้าวเจ้าค่ะ ยังอยู่ที่โรงแรมวันสกลเหมือนเดิม ห้องอาหารเขาอยู่คนละอาคารกับที่พักแรม เดี๋ยวพาเข้าไปชมว่ามีอะไรให้ทานบ้างตอนเช้า เข้ามาข้างใน อาหารเขาเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ถ้วยเบญจรงค์อย่างดี มาดูเมนูกันนะเจ้าค่ะ มีข้าวต้มปรุงรส ไข่ดาว ไส้กรอก ข้าวผัดอเมริกัน มีน้ำเปล่า น้ำส้ม มีผลไม้แก้วมังกร แตงโม มีขนมปัง กาแฟโอวัลติน ก่อนทานข้าวเช้าน้องหญิงกินกาแฟก่อน อันนี้ไม่ใช่กาแฟโรงแรมนะเจ้าค่ะ เป็นกาแฟของหญิงเอง เป็นกาแฟคุมหิว เคล็ดลับความสวยอยู่ตรงนี้จ้า ไม่ต้องเติมน้ำเยอะทานก่อนอาหารเช้า น้องหญิงปักตะกร้าให้แล้วนะ สั่งได้ส่งเร็วด้วยนะเจ้าค่ะ อนุญาตทานก่อนเจ้าค่ะ เอามาตั้งหลายอย่าง ราคาโรงแรมพร้อมอาหารเช้า 550 บาท ถือว่าคุ้มมาก รีบมาพักนะคะ ก่อนหมดโปร 15 ตุลานี้ น้องหญิงขอทานกาแฟและข้าวก่อนนะเจ้าค่ะ